ขอ ทุกท่านได้ตั้งใจ ไหว้พระกราบพระ โดยทั่วกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามา มิ
สังฆังนามามิ
หันทธานิมยังตังภะคะวันตังวาจายะอภิกายิโต ปุปภาคณมการันเชวะ พุทธานุสตินยัญจากโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หมดเลยลูก เดี๋ยว
อาสนะ
ความเคารพ และความนับถือ ต่อท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทุกรูปกองงานเลขาธิการ และ บรรพชิตผู้เกี่ยวข้อง ทุกฝ่ายตลอดถึงผู้เข้ารับการสอบ นักธรรมชั้นตรีในที่นี้ทุกรูป ขอนิมนต์เอามือลงไม่ต้องพนมมือตั้งใจ ยังมีมาไม่ครบ เมื่อวานนี้ สอบเป็นวันแรก แล้วก็ นักเรียนอาพาธไปสองรูป ไม่ได้มา อันนี้ก็ เจ้าอาวาสท่านแจ้งไปแล้ว ก็เป็นเรื่อง สุดวิสัย เพราะว่าอาพาธเจ็บไข้ได้ป่วย มันไม่รู้ล่วงหน้าได้ เพราะฉะนั้นก็เสียดายโอกาสเนาะ มาอบรมแล้ว ก็มาช่วยเสีย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่โอ้โห เป็นเรื่องที่ เจ้าอาวาสเสียความรู้สึกมาก ในนักเรียน เรียนไปแล้วอบรมไปแล้วมาป่วยเสียไม่ได้ไปสอบ ไม่ใช่ว่าเจ้าอาวาสอย่างเดียว นักเรียนก็เช่นเดียวกัน มาถึงเวลาที่จะมาสอบจริงเข้าก็เกิดป่วยไข้ ก็เสียโอกาสนะเสียเวลาเป็นปี เพราะว่าสอบนักธรรมชั้นตรีเนี่ย เมื่อได้แล้วปีต่อไปเราได้สอบนักธรรมชั้นโท และมีผลอย่างยิ่งกับการเรียนบาลี ถ้าจะสอบ ประโยคหนึ่งสองสามเนี่ย ต้องได้นักธรรมชั้นตรี ถ้าไม่ได้นักธรรมชั้นตรีแม้จะเรียนเก่ง แล้วก็ไปเรียนครบ ตามกำหนดก็ไม่ได้สอบ เพราะว่าผู้ที่ มีวุฒินักธรรมชั้นตรีแล้วเนี่ยก็สามารถสอบประโยคหนึ่งสองสามได้ แต่พอจะประโยคสี่ห้าหกต้องสอบต้องทำชั้นโท หรือว่ามีวุฒิต้องทำชั้นโท เมื่อโทแล้วก็ต่อเอกจะสอบประโยคเจ็ดแปดเก้า ก็ต้องผ่านหรือมี วุฒิความรู้ต้องทำชั้นเอกก่อน เพราะฉะนั้นหลายที่เขาก็จะพอ รู้ว่าจบประโยค ได้ประโยคเจ็ด หรือแปดหรือเก้าเขาจะไม่ถามว่าจบต้องทำอะไร เพราะเป็นนั้นก็รู้กันว่าถ้าสอบเจ็ดได้แสดงว่าคุณต้อง ได้นักธรรมชั้นเอกมาแล้วเขาจึงจะส่งชื่อให้ แล้วจึงจะยอมให้สอบ เพราะนั่นเป็นโอกาสของ พระที่รักการศึกษา แล้วก็ ขวนขวายการศึกษาที่จะต้องสอบ ให้ได้ นะครับ สมัยผมสอบ นักธรรมชั้นตรี เป็นนวกะบวชด้วยกันยี่สิบสี่รูปสมัยนั้น สอบได้สองรูป นอกนั้นตกหมดเพราะอะไรเพราะว่าวันวันหนึ่งก็ ทำงาน เทพื้นปูนรอบศาลาเท คาน มุงหลังคา ที่วัด ตอนเย็นมานี่ก็ เช้าไปบ่ายก็กองทรายแล้ว ทรายเจ็ดปุ้งกีต่อปูนหนึ่งกระสอบ แล้วก็สับให้เข้ากันพอเข้ากันแล้วก็ลูกที่สองลูกที่สาม จนถึงห้าสิบลูก ถ้าวันนี้หลวงพ่อบอกว่าเทปูนห้าสิบลูกก็นั่นนะกองห้าสิบลูกปูนทรายสมเข้า แหวกกลาง เหมือนภูเขาไฟแล้วน้ำแช่ไว้ พอเริ่มห้าโมงครึ่งหลวงพ่อก็เปิดเครื่องขยายเสียงแล้ว หนุ่มๆสาวๆชาวบ้านพ่อ ลูกอ่อนมาช่วยกัน เทปูนกันพวกเราเป็นพระใหม่ก็ใส่รองเท้าบูทผสมยิ่งสาวๆมาดูนี่โอ้ยแข็งแรง ทำไม่เหน็ดไม่เหนื่อยพอทำเสร็จแล้ว เขากลับบ้านหมดแล้ว กลับบ้านหมดทำไงปูนมันต้องขัดมันนะ เออถ้าใครขัดมันไม่ต้องบิณฑบาตตอนเช้านะ อยู่จนสว่างขัดจนสว่างเลยขัดมัน ถ้าไม่ขัดไม่ได้มันต้องขัดมันเลยนะเพราะเทเสร็จแล้วนะเอาองค์ไหนที่จะทำงานก็หลวงพ่อให้สิทธิพิเศษไม่ต้องบิณฑบาต แล้วกลางวันทำงานก็ ให้นมองค์ละกระป๋องกระป๋องกระป๋องนมตามะลินะอาหมีมั่งมะลิมั่งแค่นั้นแหละทั้งวันนะทำกันอย่างนี้แหละมันจึงสอบไม่ได้ไงผมได้องค์หนึ่ง เพื่อนได้องค์หนึ่งมุงหลังคาเทปูนอย่างเงี้ยจะตลอดนะทำงานทั้งพรรษานั่นแหละแทบไม่มีเวลาเรียนเลยดีกว่า เขาไม่ได้เอามาเรียนรวมๆอย่างนี้นี่ให้เจ้าวาดพาเรียนเอง ไอ้วัดถ้าเจ้าวาดบอกเฮ้ยวันนี้หยุดเรียนเลยก็ต้องหยุด แต่ถ้ามารวมกันเป็นตำบลอย่างที่เรามากันนั้นอบรมมาเรียนนั้น มันมันมันเหมือนเป็นมติของคณะสงฆ์ เพราะฉะนั้น เวลาที่สอบเสร็จปุ๊บกลับมาแล้วมาดูคะแนนแล้วว่า ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ ให้คะแนนตัวเองแล้วเรียกก็นิมนต์อาจารย์ที่ท่านมีประสบการณ์เป็นครูบาอาจารย์โทเอกมาดูนี่ผมตอบไม่ถูกไหมถูก นี่ได้คะแนนไม่ได้อันนี้ได้กี่คะแนนว่าไป เออเราพอรวมคะแนนได้ตอนนี้ปุ๊บ มันรู้เหมือนตัวเองสอบได้ไปซื้อหนังสือเมื่อก่อนแม่กอง ทำอยู่ อยู่วัดอะไรผาธิการามนะสมัยนั้นนะอ่านะ โอ้โห ก็นั่นแหละ ไปซื้อหนังสือกรุงเทพจะไปเสาชิงช้านี่มันแสนลำบาก กว่าจะได้หนังสือมามันยากอยู่ไม่เหมือนสมัยนี้หาง่ายหนังสือ เพราะฉะนั้นการสอบได้แต่ละครั้งมันเป็นความภาคภูมิใจพ่อแม่คอยฟังอยู่เฮ้ยลูกสอบได้ไหมหลวงพ่อก็ประกาศนะ ผลสอบแต่ไม่ใช่สอบในภาษานะเมื่อก่อนเนี่ย สอบนอกภาษานู่นนะในภาษาสอบนวกะ ยังไม่ผ่านได้สอบผ่านแต่ว่ายังไม่เลื่อนชั้นนะ ยังไม่ถือว่าได้จบปริ นักธรรมชั้นตรี เพราะฉะนั้นการสอบในสมัยก่อนมันภาคภูมิใจมันเหน็ดเหนื่อยมันทุ่มเทนะ เพราะฉะนั้นก็พวกเราวันนี้สอบวิชาที่สองนะให้ตั้งใจ เมื่อวานไม่ต้องมาสนใจหรอก ทำแล้วก็แล้วกันไป มันจะได้อะไรก็แล้วแต่วันนี้ทำให้ดีที่สุดเท่านั้นแหละ พรุ่งนี้ทำให้ดีที่สุดมันออกมาแนะนำว่าทำข้อข้อง่ายก่อน อันไหนง่ายเราดูแล้ว ทำมีอุปการะมากสองอย่าง มีอะไรอ่ะ ขันติความอดทนโทรจักเขียนไว้เลย อันนี้กูได้แล้วถ้ามันออกสิบข้อนะมันที่ปฏิบัติกี่ข้อสามข้อใช่ไหมคุณวิธี สอง สามข้อเจ็ดข้อเนี่ยอันไหนที่เราได้ก่อนง่ายๆเขียนเลย อาราธนาอะไรที่เราได้เขียนไว้เลยเขียนข้างๆไว้ก่อนการลืมมันจะลดความกดดัน เฮ้ยสิบข้อกูตอบได้แล้วห้าข้อหน่อยอ่ะข้อละสิบละสิบห้าสิบได้ไหม ข้อเท่าไหร่ เออตอบได้แล้ว มันร้อยร้อยคะแนนนะเอาแล้วสิ เราได้ห้าสิบแล้วอันอีกเหลืออีกห้าข้อถ้าไม่เต็มก็ข้อละห้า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  คะแนนก็ยังดี สามคำถามคำถามละสามคะแนนถ้าอันไหนมีคำถามเดียวคำถามนั้นสิบคะแนน ถ้ามีสองคำถามคำถามละห้าคะแนน ถ้ามีสามคำถาม คำถามละสามคะแนนนิดนิดหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นอันไหนง่ายเขียนก่อนมันจะไม่เครียดและลดความกดดันไม่ใช่เจอข้อที่หนึ่งก็คิดครึ่งชั่วโมง กว่าจะได้สำเร็จข้อที่หนึ่งหมดไปแล้วมาคิดข้อที่สองที่สามอีกบางทีมันเปลืองเวลานะเพราะฉะนั้นก็ใช้อย่างนี้ก่อนถ้าเราไม่ลงไปเลยแล้วก็ เขาก็ด่าอาจารย์ต้องเขียนไว้ข้างๆ แต่ไม่ใช่ว่าเพื่อนเขียนให้ส่งให้นะเขาดูลายมือรู้นะแล้วมีกล้องวงจรปิดเลยเนี่ยที่ห้องนี้มีกล้องวงจรเลยนะผมอยู่ในห้องผมเห็นแหละ ผมเห็นผมนั่งดูในห้องผมเห็นกล้องวงจรปิดนี่นะเพราะฉะนั้นก็เราไม่ทุจริตได้หรือตกต้องสุจริต ธัมมังสุจริตังจเร ประพฤติธรรมให้สุจริตพระเจ้าพิมพิสาร พระพุทธเจ้าพระเจ้าพระเจ้าสุโธทนะ ได้ฟัง คำนี้จากพระพุทธเจ้า แปลเป็นภาษาไทยคือทำหน้าที่ให้สุจริตทำหน้าที่ให้ดีให้ชอบธรรมเป็นธรรมยุติธรรม จะตกก็ช่างมันไม่เป็นไรนะมาตอนนี้สิบเก้านาฬิกาเอ้ยสิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ก็เอาบ่ายโมงนะก็เมื่อวานนี้ก็ ตกรถไปหลายองค์ หมายว่าไง เสร็จก่อนเวลามานั่งรอ อยู่นอกเนี่ยตอนอยู่ในห้องมันกดดันอยากจะ เลิกพอไปเลิกไปนั่งรอรถนะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะ ไม่เหมือนเมื่อวานไม่หมูเหมือนเมื่อวานนี้นะ แต่แค่ความดีนะผมพูดให้ฟังก่อน ความดีก็สงสัยเลยโอ้ยดีความดีดีต่ออะไรที่เราทำให้ทงให้ทานรักษาศีลโอ้โหเขียนมันก็จะได้สิบหน้านั่นแหละแต่พออมหมึกมันแห้งมันคิดไม่ออกสมองแห้งหมึกก็แห้งตามมาด้วย ไม่ไหวคิดไม่ออกเขียนได้ครึ่งหน้าไปชั่วโมงนึงเนาะอันนี้ก็ให้กำลังใจทุกรูปแล้วกันวันนี้ทำให้ดีที่สุดนะสิบข้อเอาเก้าข้อนะขออนุโมทนาแล้วก็ดำเนินการไปตามระเบียบกติกาของสนามสอบสืบต่อไปนะครับ